มที่กับ การทำโปรเจกต์นี้สุดๆเลยครับพี่ๆทีมเบื้องหลังว่าจะทั้งทีม เอ็ม วี ทีม prop ทีมอะไรต่างๆโหพี่เขาเต็มที่กันมากๆเลย
อืมอ่ะอยากพูดถึงเนื้อหา เอ็ม วี มันมีทั้งหมดกี่ซีนกี่ฉาก ห้าหรือหกวะ
อู้ เยอะมากๆเลยครับอย่างถ้าให้ไล่ก็จะมีซีนแรกซีนแรกคือซีนที่เปิดมาเลยครับอยู่ ที่อยู่บนฟ้าข้างบนจากปุ๊บจะเป็นน้องแอลลี่นอน
อ่า
แล้วก็แต่ถ้าเป็นของเราจะเป็น ซีนเรือซีนนั่งเรือกระดาษ
อืม
ต่อไปจะเป็นเอ่อซีนขึ้นบันไดที่เราใส่ชุดท้องฟ้าครับ
อืม
อืม
แล้วก็ ซีนต่อไปจะเป็น
เดินทราย
ม้าหมุนหรือดอกไม้
ยังไม่ถึงอ๋อต่อไปน่าจะ ม้าหมุนนะครับ ยังมาดอกไม้อยู่ข้างหลังอยู่ เป็นม้าหมุนละมั้งครับม้า
เออ
ม้าหมุนต่อไปจะเป็นเสา
เสาน้ำมัน
เสาเสาสี่เสาครับแล้วก็จะเป็นดอกไม้
เสาขาว เออ
แล้วก็น่าจะกลับมาซีน เอ๊ะมันขาดอะไรอ๋อมีซีนหัวเทาด้วยครับ
เอออ๋ออ่าใช่ที่ชุดดำอ่ะนะ
สี สีผมสีเทา
ใช่
ชุดดำ
ประมาณนั้นครับเรียกว่า
หัวเทาเทา
ก็มากกว่าห้าห้ามากกว่าห้าซีนครับ
เออ
อืม
หรือเกือบสิบซีนครับ
แต่มันแค่สามนาทีกว่าๆใช่ไหม
สี่
ใช่ครับ
สี่นาทีจริงๆถามไหมว่าทำไม storyboard มันต้องเยอะขนาดนั้น
จริงๆผมอะไม่ได้ ไม่ไม่ได้ เรียกว่า ไม่ได้คิดว่าพี่เขา คือผมมาก็คุยกับพี่เขาว่าจะทำเป็นแฟนตาซีใช่ไหมครับแต่เราไม่ได้เก่งขนาดที่มีความรู้เยอะขนาดที่ ถ้าเราจะใช้ สิ่งของอย่างเรือกระดาษตัวแทนอะไรสักอย่างมาพูดถึงความหมายเนี้ยเราต้องใช้อะไรซึ่งผมไม่ได้มีความรู้อะไรเลยครับก็เลยให้เป็นหน้าที่ของพี่ๆพี่ๆทีมงานให้พี่ๆเขาช่วยคิดละกันเราแค่แบบอยากได้แบบแฟนตาซีแล้วก็คอยดูว่าอืมอันนี้โอเคใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
เป็นตัวแทน อ่า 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 อ่า
ก็คือ เอ๊ะเมื่อกี้
จริงๆพอพอนุนิวมาได้ฟังคำว่าทำไมซีนนี้มันสื่อถึงอะไรอ่ะเราอึ้งไหมกับการที่เขาลง
อืม อ๋อซอ
detail ทีมงานลง detail ขนาดนั้นเพราะบางทีก็คือทำ
อืม
เอ็ม วี แฟนตาซีก็คือ blue screen ไปแล้วก็จบ
ใช่ครับ
แต่คือเรายกทั้งบันไดยกทั้งม้าหมุนไปอยู่ใน
โห เรียกว่า
สตูดิโอ
จัน
เยอะเยอะอ๋อมีซีนพระจันทร์ด้วยเยอะเยอะมากๆเลยครับตอนแรกไม่คิดว่าจะมีชุดและ ฉากหรือว่าซีนเยอะมากมายขนาดนี้ครับ ซึ่ง เอ็ม วี นี้เปลี่ยนชุดไปเกือบเกือบสิบชุดเลยซึ่งถือว่าเยอะมากๆและแต่ละชุดก็คือไม่ซ้ำมี character ที่ไม่เหมือนกันด้วยครับซึ่งแบบ พี่ๆเขาก็เต็มที่มากๆเลย แล้ววันนั้นถ่ายในสตูทั้งหมดเลยด้วยครับ ก็คือ ต้องเช่าถึงสองสตูเลยเพราะมีสตูหนึ่งเป็นม้าหมุนอีก
อืม
อีก อีกสตูหนึ่งก็เป็นแบบก็ต้องคอยย้าย prop ตรงนู้นตรงนี้แล้วแต่ละอย่างอะครับทุกคนอย่างที่เห็นก็คือมันใหญ่มากๆอย่างทั้งเรือทั้งเสาทั้งแบบตรง
อืม
มัน
พระจันทร์ที่นั่งกับบล็อกอันใหญ่ๆพี่เขาต้องมานั่งคอยย้ายอย่างเงี้ยครับอืม
อืม อืม
มีบันไดด้วย
ก็คือ ก็คือแทบจะ blue screen น้อยมากก็คือทุกอย่างก็คือสามารถสัมผัสได้จริง อย่างเสา
อืม
ในเพราะเบื้องหลังเห็นมีเสาด้วยม้าหมุนก็คือหมุนจริง
ใช่ครับ ม้าหมุนจริงครับเสาจริงแต่ว่าถ้าแล้วก็เรือกระดาษจริงอันใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ
อืม
ๆอ่าอ่าอ่า
แล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นพระจันทร์คงไม่มีพระจันทร์จริง
เออ
<laughs> เป็นบล็อกอันใหญ่ๆให้เรานั่งเขาก็ต้องจินตนาการเองว่าเรานั่งอยู่บนดวงจันทร์
เอออ่ะเราชอบซีนไหน
ชอบซีนไหน ชอบซีนไหนนะครับจริงๆโอ้ยเลือกไม่ได้ครับ
อ๋อตกใจแล้วเก่งแล้วกำลังคิดอยู่
ประมวลผลอยู่ครับเพราะซีนในหัวเต็มไปหมดเลย <laughs> ชอบชอบหมดเลยครับแต่ว่าจริงๆถ้าเป็นลุคถ้าเป็นลุคที่ชอบลุคที่ชอบแล้วกัน
เออ
ลุคที่ชอบอันนี้ชอบลุคหัวเทาครับ
อืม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 
ชอบที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบลุคอื่นนะครับชอบลุคนี้ที่สุดเพราะว่าเราไม่เคยย้อมสีผมมาก่อนเลยในชีวิตนี้ครับแล้วก็ชุดนั้นค่อนข้างมีความ เท่มีความเซ็กซี่ด้วยซึ่งเราไม่ได้
ซีทูด้วยนะ
อืม
ใช่ครับซึ่งเราไม่ได้แต่งแบบนั้นบ่อยๆซึ่งวันนั้นได้แต่งแล้วได้ทำสีผมก็รู้สึกว่าโอ๊ยชอบจังเลยแล้วก็เลยชอบลุคนั้นเป็นพิเศษครับ แต่ลุคอื่นก็ดีครับลุคอื่นน่ารักหมดเลย
อืม อืม
อันนั้นคือที่แฟนคลับบอกว่าเห็นเราในมุมเซ็กซี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ก็ด้วยแหละครับทุกคนก็จะแซวแบบว่ามีซี
ไม่เราไม่ถอดออกอ่ะมันไม่ร้อนเหรอสตูดิโอมันหนาวเหรอ
เออ
แต่ว่ามันจะโป๊ไปหน่อยนะ <laughs> เขินครับยังมียังแบบเขินอยู่ไม่ได้มั่นใจในหุ่นตัวเองเท่าไหร่ครับ
เออ
เปิดเท่าที่เท่าที่เรามั่นใจละกัน
เออจริงๆอันไหนมันยากสุดในบรรดา
ที่ถ่ายทั้งหมดเหรอครับ
สี่นาทีเนี่ยในเอ็ม วี อ่ะ
อืม
ในเรื่องความยากทั้งเรื่องชุดเรื่อง acting หรือเรื่องอะไรที่นุ้นรู้สึกว่ามันยากมันใช้เวลานาน
ถ้าที่ใช้เวลานานเหรอครับที่ยากอ๋อ ถ้าที่ยากจะมี สองอย่างครับจะมีซีนดอกไม้ที่เราโหนสลิงขึ้นไปครับอันนี้มีการโหนสลิงด้วยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือซีนม้าหมุน
อืม
ม้าหมุนทุกคนอาจจะงงว่า ยากยังไง
มันมันแค่นั่งนั่ง
มันหมุนครับแล้วเราต้องเดินแล้วเราต้องมองกล้องแล้วเราก็เดินในขณะที่มันหมุนเราต้องเดินสวนทางเราแบบนี้ครับ
ชนมาชนมา
ซึ่งม้าก็อยู่ติดอย่างนี้แล้วก็หมุนมาเรื่อยๆแล้วก็ต้องเดินโค้งด้วยครับไม่ใช่เดินตรง
อ่า อ่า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 
<laughs> ซึ่งจะชนบางทีก็แบบจะล้มด้วยครับเพราะต้องมีแบบช็อตเดินถอยหลังบ้าง
ก็คือต้องระวังม้าด้วย
ระวังม้าด้วยระวังล้มด้วยแล้วต้องมองกล้องด้วยต้องมองน้องแอลลี่ด้วย
เออ
อันนี้ก็ ก็ไม่ได้ง่ายหรอกครับ
เออ
ใช่แล้วก็
ถ้าถามพี่ออฟไหมว่าทำไมมันจะต้องยากขนาดนี้แล้วมันทำไมต้องเยอะขนาดนี้
เพื่อความสวยครับ
อืม
เพื่อความสวยงามของ เอ็ม วี ครับใช่เพราะว่าถ้าเรายืนร้องอยู่กับม้าหมุนเฉยๆที่มันนิ่งๆอย่างเงี้ยก็คงไม่สวยหรอกครับ
เออจริงๆมันเคยคิดไหมว่าหน้ามันน่าจะมีตัวเต็มมากกว่านี้เป็นมินิซีรีส์เลยนะเพราะถ้ามันลงทุนขนาดเนี้ย
มีซีนเพิ่มเหรอครับ
มินิซีรีส์คือมันขยายไปไงเพราะว่าด้วยความที่มันลงทุนทุกอย่างขนาดเนี้ย
อ๋อมินอ๋อมินิ อืม โหจริงๆอยากจะให้ เอ็ม วี ยาวกว่านี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพลงจบแล้วครับ
ต้องลองวนแล้วลูก
หรือว่าเราจะหรือ
ต้องลองวนแล้วนะ
หรือว่าจะเบิ้ลเพลงไปสักสองสามรอบแล้วก็ซีนต่อไปอันนั้นก็
เออ ฮุกแล้วฮุกอีกอ่ะฮุกแล้วฮุกอีกเออ
อันนี้คนจะเบื่อก่อนเพลงจะจบหรือเปล่า
เอออ่ะทำไมถึงเลือกคุณแอลเออไม่ใช่คุณแอลลี่
น้องแอลลี่ครับ
เอลลี่แนวอะ
โอ้
เอลลี่
เออทำไมเลือกคุณแอล
ทำไมถึงเลือกน้องแอลลี่ก็ อย่างที่คุยกับพี่ฮอปตอนแรกครับว่าคอนเซปต์ เอ็ม วี จะเป็นแนวแฟนตาซีแฟนตาซีหน่อย ซึ่งเราก็คุยกับพี่ฮอปเขาว่าจะเอาใครดีนะ หาก็หาหาอยู่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยน้องแอลลี่ เรายังไม่เคยร่วมงานด้วยเลยครับ แล้วแบบเราอยากร่วมงานอยากร่วมงานกับน้องมากๆ เพราะเราก็ฟังเพลงของน้องอยู่แล้ว น้องเสียงเพราะมากๆเลยครับ แล้วแบบน้องมี character ที่เหมาะกับน้องหมอนอิง แล้วก็เหมาะกับความเป็นแฟนตาซีมากๆเลย เพราะน้องน้องน่ารักครับน้อง character น่ารักมากๆ ตอนที่ทำงานด้วยก็คือ น้องแบบเป็นกันเองมากๆ นั่งคุยกันเมาส์กันเก่งมากๆเลยครับ แล้วน้องแบบ อืม น้องแบบน่ารักจริงๆครับ แล้วก็ตอนแรกที่ชวนน้องแอลลี่มา ตอนแรกก็กลัว กลัวว่าน้องจะไม่รับครับ เพราะว่าเหมือนที่รู้มาว่าน้องไม่เคยรับ
อืม
แสดงเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้เอ่อที่ไหนเลยครับ ก็กลัวกดดันครับว่าโอ๊ยน้องจะรับไหมนะ ถ้าไม่รับก็ ก็ก็ไม่รับครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
ก็แสดงเองเลยเราสามารถเป็น character เองเลย
เราต้องเราต้องมีแฟดอยู่ด้วยเรา
หาบทใหม่
ก็เออเล่นเองเล่นเองเลย
เราไปเล่นเองหรือว่า ก็ไม่ได้แต่ว่าพอน้องรับว่าเราก็ดีใจมากๆเลยครับเพราะแบบโอ๊ยตื่นเต้นวันนั้นตื่นเต้นมากๆเลยวันที่รู้ว่าน้องจะมาเล่น เอ็ม วี ให้เราแล้ว น้องจะมาเล่นหมอนอิงให้แล้ว พอวันที่ถ่าย เอ็ม วี ก็แบบตอนแรกยังเกรงกับน้องอยู่ครับยังไม่ยังไม่ค่อยกล้าคุยเท่าไหร่เพราะว่าเขินเขินมากเขินจริงๆครับอืมแต่ไปสักพักนึงได้เข้าซีนด้วยกันเรื่อยๆก็น้อง friendly มากๆอัธยาศัยดีมากๆครับคุยเก่งด้วย
อืม อืม
ใครพูดเก่งกว่ากัน
ใครพูดเก่งกว่ากันล่ะครับ อื
ต้องถามว่าใครต้องถามว่าใครพูดไม่หยุด
ม ใครพูดไม่หยุด
พูดเก่งไหมถ้าพูดไม่หยุด
ทั้งคู่เลยครับ <laughs> น้องน้องจริงๆแรกๆที่แรกๆที่คุยกับน้องอาจจะยังไม่ได้คุยกันเยอะอาจจะยังเขินๆกันอยู่ แต่ว่าพออย่างเราไม่ได้มีการร่วมงานกันแค่วันเดียวครับ ไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว ยังเราไปถ่าย live session เพลง Passcode ด้วย วันนั้นก็คือเมาส์กันเยอะมากๆเลยครับ แบบนั่งคุยอะไรก็ไม่รู้นั่งคุยกันแบบระหว่างที่รออยู่หน้าเซตเงี้ยเขาคุยกันเยอะมากเลยคุยไม่หยุดเลยครับ
ตัดภาพไปตอนแรกไม่พูดไม่
ไม่เออไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่กล้าคุย
แต่ก็งงแล้วอยู่ดีก็สนิทกันด้วย
อยู่ดีก็คุยกันเยอะเลยครับ
เออ
เพราะว่า
ได้ถามได้ถามเขาไหมคะว่าแบบทำไมเขาถึงมามาเล่น เอ็ม วี ให้เรา
หรือเราได้บอกเขาไปไหมว่าตอนแรกกลัวว่าน้องจะไม่รับ
ตอนแรก อืม
อ๋อเราไม่ได้บอกครับ
คุณเขาปฏิเสธกลางคันเหรอ
กลัวกลัวเขาแบบว่ายิ่งไปรับกว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ได้ถามได้ถามน้องไหมว่าทำไมถึงรับ
อืม
นะครับ อืม ก็ถาม ก็ก็ถามนะครับ แต่ว่าวันนั้นน้องตอบว่าอะไรนะ
เนี่ย
น้องตอบว่าอะไรนะ
ตอบว่าอะไรเดี๋ยวต้องคิดก่อน
อืม เหมือนน้องได้ฟังเพลงก่อนด้วยครับแล้วน้องน่าจะ น้องก็ค่อนข้างชอบเพลงด้วยด้วยเหมือนกันครับนี่ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องก็รับ รับเล่นน้องหมอนอิงด้วยครับ
อืม
อืม
อ่ะอย่างพอเราประสบความสำเร็จมาทุกอย่างพอมันเริ่มงานชิ้นใหม่อ่ะ NuNew ชินกับมันหรือว่ายังมีความกดดันในสิ่งที่ต้องเริ่มต้นใหม่ๆทั้งที่สิ่งที่ผ่านมามันก็ประสบความสำเร็จทุกอย่าง มันมีความกดดันหรือมันมีความยังไงบ้าง
อืมกับ อัน
จากที่มันผ่านมาพอมันต้องเริ่มงานชิ้นใหม่ซึ่งหลายคนก็ต้องมองว่ามันก็ต้องประสบความสำเร็จแต่ทำไมเราไม่คิดว่า มันจะต้องประสบความสำเร็จตามสูตรที่มันเป็น
อ๋อ อืม จริงๆทุกๆครั้งที่มีผลงานชิ้นใหม่ออกมาเราก็คาดหวังครับคาดหวังว่าอยากจะให้ประสบความสำเร็จนะแต่ก็ ถ้าเกิดว่า ไม่ไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
แค่เรายังมีแฟนๆที่น่ารักอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้ทิ้งเราไปไหนยังอยู่กับเราทุกวันนี้ยังมาหาเราตามงานอีเวนต์หรือว่ายังให้ อยู่เป็นแบบเป็นความสุขให้เราอย่างนี้ครับก็พอแล้ว ไม่จำ ไม่จำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จทุกๆผลงานก็ได้ไม่งั้นโห คนนั้นน่าจะเป็นซูเปอร์แมนครับน่าจะเป็นแบบ คนที่ เก่งมากๆซึ่งเราไม่ได้เก่งมากๆขนาดนั้นครับ
อืม
เราคงไม่สามารถบอกได้ว่าผลงานทุกๆผลงานที่เราจะออกไปจะประสบความสำเร็จ ครับ
แต่ของเราแทบจะไม่มีคำว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยนะ ในชิ้นงานที่ออกมาแต่ละอย่าง
อืม
NuNew คิดว่ามันเป็นเพราะอะไร วันนี้ไม่มีเฮียไม่มีคนสะกิดผัดกันต่อ
อืม
<laughs> ยากแล้วยากแล้วปกติต้องตอบก่อนเฮียตอบ
เนี่ย
เออ
ก่อนเฮียตอบก่อน อ่ะ
เอาแล้ว
เฮีย
คิดแบบคิดไม่ทัน
เนี่ย
ตอบให้หน่อยก็คำถามนี้
เขาไม่ใช่แม่เขาไม่ใช่แม่สื่อจ้ะ
คำถามคำถาม
หนูไม่ใช่แม่สื่อจ้ะลูกหนูจะมาแบบเออเฮียอย่างเงี้ยไม่ได้เออ
คำถามมันยาก เฮียตอบให้หน่อย เอ่ม ก็ อุ้ย เราถามใหม่อีกรอบได้ไหมครับ
คิดไหมว่าสิ่งที่มันประสบความสำเร็จมันประสบความสำเร็จเพราะอะไร
เพราะอะไร เพราะ เราเต็มที่กับมันด้วยครับ เพราะเราตั้งใจทำตั้งใจทำจริงๆครับแทบจะไม่มีผลงานไหนเลยที่เราไม่ตั้งใจทำเราไม่ทุ่มเทกับมันครับซึ่ง
อืม
พอเราทุ่มเทไปแล้วเราตั้งใจแล้ว ก็เราพยายามฝึกฝนฝึกฝนให้พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดครับซึ่ง ตรงนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยแหละครับใช่แต่ว่า ก็ยังไม่ได้มองอยู่ดีครับว่าประสบความสำเร็จในทุกๆผลงาน ครับ
อืมมันยากมากับการรักษาความเป็นNuNew
อืม
ยากไปกับสิ่งที่มันเข้ามา
ยากไหมเหรอก็ จริงๆ ก็มีความท้าทายมีความท้าทายมีความยากในรูปแบบที่เข้าในทุกๆรูปแบบที่เข้ามาครับเพราะว่า งานแต่ละชิ้นที่เข้ามาก็มีมาเข้ามาหลายรูปแบบมากๆว่าจะเป็นทั้งเพลงมีทั้งซีรีส์มีทั้งภาพยนตร์ มีอีเวนต์มีไลฟ์งานไลฟ์ต่างๆหรือว่าเดินแบบถ่ายแบบนิตยสารก็คือเข้ามาหลากหลายรูปแบบมากๆซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ยมีความยากง่ายที่ ไม่เหมือนกันเลยครับซึ่งเราก็แรกๆเรา เราทำไม่ได้เลยเราทำ เราไม่เคยมีประสบการณ์กับการทำงานตรงนี้เราก็เลยแบบ ทำมันไม่ค่อยเป็นครับแต่ว่า
อะไรอะไรที่กังวลที่รู้สึกว่าตอนแรกที่เข้ามารู้สึกว่า ไม่น่าทำอันนี้ได้ไม่น่าจะใช่ทางเรา
ถ่ายแบบครับอืมรู้สึก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมมาเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ชอบถ่ายรูปครับ
ไม่รู้มุม
ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องถ่ายมุมไหนยิ้มแบบไหนแล้วเราก็จะเกรงไปหมดใช่แรกๆถ่ายแบบค่อนข้างยากครับเพราะว่า
อ่า อ่า
เราไม่ได้ถ่ายรูปบ่อยๆด้วยครับก่อนที่จะเข้าวงการแต่ว่า พอ เรา มีเฮียครับ <laughs> พอเราได้ทำงานคู่ร่วมกับเฮียด้วยทำงานคู่กับเฮียมาตลอดแล้วก็ถ่ายแบบกับเฮียบ่อยมากๆถ่ายรูปกับเฮียบ่อยมากๆซึ่งเราก็ซึมซับ skill ความการแบบ ถ่ายรูปของเฮียมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็ ถ่ายได้ถ่ายได้โอเคในระดับหนึ่งแล้วครับ
คือถ้าพี่ฟังมาทั้งหมดคือนอกจากไม่มั่นใจว่าเสียงเราจะดีไหมเราก็ไม่มั่นใจในหน้าตาของเราด้วยทั้งที่เบ้าหน้าเราก็
อืม
มันเป็นเบ้าหน้าที่ทุกคนไม่ได้มีเดินทั่วไปนะ
จริงอืม
ไม่เป็นไรพี่อวยให้เอง
เออ
พี่รู้รู้รู้พี่รู้NuNewจะไม่กล้าพูดว่าไม่ได้ไม่จริงๆคือเบ้าหน้าเราก็ไม่ได้เป็นเหมือนท้องตลาดอ่ะ
จริงๆผมก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่ได้ก็ไม่ได้ชอบหน้าตัวเอง
อ่ะทำไมอ่ะ
มากขนาดนั้นหรอกครับเพราะ
ทำไมอ่ะ
จริงๆหน้าผมอ่ะก็บางวันก็ถ่ายงานยากเหมือนกันเพราะมันบวมครับ
เรียกว่ามีแก้ม
มันมีแก้มซึ่ง การจะถ่ายงานแล้วถ้าเกิดว่าหน้าเราบวมจะถ่ายยากหน้าบวม
อ๋ออ๋อถ้าบวมมันคือถ้าพูดตามหลักทั่วไปคือหน้าบาน
หน้าบานหน้าบวมจะถ่ายไม่ได้ครับจะถ่ายยากซึ่งหน้าผมมาบวมยุบง่ายมากๆแล้วผมเป็นคนกินเยอะด้วยแล้วผมมาไวกับไว
อ่ะ อ่ะ อุ้ยพี่ชอบมากที่รู้ว่าเรากินเยอะแต่เรากินตลอดไม่หยุดนะ <laughs> ไม่แต่เราก็กินตลอดไงเราก็รู้ใช่ไหม
ใช่ เรารู้แต่เราก็ยังกินครับ
เออ
แต่ถ้าเรารู้ว่าเรามีงานถ่ายแบบเราจะไม่กินเราจะกินน้อยๆผมมาไวต่อโซเดียมมากๆเลยครับไม่รู้เป็นอะไรอืมคนอื่นก็ไม่ได้
อ่ะ อ่ะ
อย่างเฮียอย่างเงี้ยครับไม่ได้บวมยุบเร็วเท่าผมอย่างผมมาอย่างวันที่ถ้าเกิดว่ากินโซเดียมเยอะๆ อีกสักพักหนึ่งจะบวมแล้วน่าจะเริ่มน่าจะเริ่ม
อ่ะ
ใหญ่ขึ้นแต่ว่าใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสมมุติเราทานอะไรที่มันขับโซเดียมออกไปอย่างเงี้ยสักแป๊บหนึ่งอย่างตอนเช้ามาสมมุติตื่นมาหน้าบวมอยู่
อ่ะขยาย อืม
กินอะไรที่ขับโซเดียมออกไปแล้วไม่ได้กินโซเดียมไปเพิ่มช่วงบ่ายฟีบแล้ว
อืม อืม
อันนี้แปลก
อืม
ประหลาดครับมีแค่ แต่ว่ามันไม่ไม่ได้ไม่น่าจะมีแค่ผมหรอกครับที่เป็นอย่างนี้น่าจะมีคนอื่นด้วยแต่ว่าไม่น่าจะเยอะขนาดนั้น
แต่พี่ว่าก็แปลกนะคนอะไรสามารถบังคับขับโซเดียมออกจากตัวเองได้หมายถึงว่ารู้ว่า
แต่
ถ้าอยากตอนบ่ายต้องฟีบ
อืม มอืม อันนี้เรียกว่าลุ้นลุ้นดีกว่าครับว่ามันจะฟีบมันจะบวมตอนไหน
อ่า อ่า
ใช่ครับแต่อันนี้มันฟีบบวมจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างช่างพี่ๆช่างแต่งหน้าหรือว่าพี่ๆหน้ากล้องนี้ก็บอกว่าโอ้ตอนเช้าหน้าบวมนะแต่พอตอนบ่ายเอ้าถ่ายทำไมอยู่ดีหน้าเรียวหน้าเรียวเลยนี่ก็ประหลาดครับประหลาดดี
อืม อืม อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับเพราะอย่างบางทีตอนเช้าอ่านหน้าเรียวตอนบ่าย บวมแล้วตอนตอนเย็นไม่ได้กินข้าวนะอ้าวเรียวงง
อ่า
<laughs> เรียวแล้ว
อย่างนี้มันมันใช้ชีวิตยากไหมในแต่ละวันแบบเราต้อง
ที่จะต้องออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย
เลือก
ก็ แรกๆก็อาจจะยากหน่อยครับเพราะว่าผมแรกๆอ่ะคุมอาหารไม่ได้ครับเพราะว่าเรากินเยอะมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าพอเรารู้ว่าเราแบบ เรากินเยอะแล้วมันน่ามีปัญหาถ่ายงานยากแล้วเวลาถ่ายงานยากเราก็จะไม่สบายใจครับไม่ค่อยไม่ค่อย happy เท่าไหร่ที่แบบ
อืมอืม
ทำไมถ่ายแล้วมันก็ไม่ดูดีสักทีไม่ได้แบบไม่โอเคไม่โอเคสักทีอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เราก็เลยแบบเริ่มคุมเริ่มคุมมาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็แบบ เริ่มจะ ล้างยั้งยั้งปากตัวเองได้ครับว่าแบบเราจะไม่กินนะเราจะกินน้อยๆอืม
ทำได้ไหมย
ทำได้อยู่ครับช่วงนี้ทำได้แล้วครับแต่ถ้าช่วงก่อนนี้ทำไม่ได้ครับ
อ่าช่วงนั้นคือช่วงปล่อยตัวปล่อยใจใจจอยไป
ก็จอยๆไปเรื่อยๆครับ
เออแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นของนิวที่ลงเลยออกกำลังกาย
อ๋อโว้ย
อุ้ยสะดุดเหรอ
นานๆทีจะมีครับนานๆแบบนานๆมากอย่าง ออกกำลังกายล่าสุดก็ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มั้งครับแล้วก็ไม่มี
ครั้งหนึ่งเหรอ
ครั้งเดียวครับ
โอ้โห
แล้วก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีแล้วครับซึ่งก่อนที่จะถึง เมื่อครั้งล่าสุดเนี่ยก็หายไปกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ครับไม่มีการออกเลยฟิตเนสไม่เข้ากำลังกายไม่ออก
เออเออเพราะอะไรเลือกเพราะอะไรเพราะว่า
เพราะ
เราสามารถควบคุม การลดลดบวมหน้าของเราได้ก็รู้สึกว่าออกกำลังกายก็คือเป็นเรื่องจำเป็นของเฮียไม่ใช่ของเรา
ก็ก็ อืมผมมาไม่ไม่ชอบออกกำลังกายตั้งแต่เด็กแล้วครับ อืมจริงๆเมื่อก่อนนะผมเป็นคนที่ น้ำหนักเยอะ รูปร่างก็อุดมสมบูรณ์มากๆใช้คำว่าอุดมสมบูรณ์มากๆแล้วกันครับก็
อืม
ตัวค่อนข้างตัวค่อนข้างใหญ่
สมบูรณ์อ่ะสมัม
ใช่ครับจะมั่มมากๆจนแบบตอนนั้นก็คุณพ่อป๊าก็เลยบังคับออกกำลังกายครับตอนนั้นก็แอบมีทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยเหมือนกันว่าผมไม่อยากออกป๊าก็บังคับวิ่งเมื่อก่อน
อืม
แต่เราก็ อืมในเมื่อป๊าบังคับก็ก็ต้องวิ่งครับใช่ก็มี ทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยแต่ก็วิ่งทุกวันเลยวิ่งมาเรื่อยๆจน น้ำหนักก็เริ่มลงลงลงมาเรื่อยๆแต่พอเราถึงจุดที่เราพอใจกับรูปร่างตัวเองแล้วแล้วก็พอ พอคำไม่ออกแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ชอบออกกำลังกาย
ถ้าจริงๆมันมันใช้ชีวิตยากไหมเพราะด้วยความที่พี่ซีเขาเป็นคนคลั่งในการออกกำลังกายแค่เขาบอกว่าอุ๊ยวันนี้อ้วนแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อ้วนตามที่เขาโพสต์ มันมีมันมันแรงตรงนี้มันมาถึงเรามาส่งถึงเรามาเราต้องทำตามเขาหรือว่าอ่ะเฮียไปเลยครับเฮียอยากทำอะไรเฮียทำไปเลยผมอยู่ของผม
อืม เฮียทำเลยครับ
เออ
เป็นแนวนั้นมากกว่าครับเฮียก็ออกของเฮียไปส่วนผมก็กินของผมไปเรื่อยๆ ส่วนของผมถ้าเป็นวิธีลดจะเป็นลดอาหารมากกว่าครับจะไม่ค่อยออกกำลังกายแต่ว่า พอเราได้ออกละครั้งล่าสุดอันเนี้ย
ฝากไว้นะ ฝากไว้นะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเราเริ่มอยากออกกำลังกายแล้วครับเพราะมันได้สุขภาพด้วยแล้วเราอยากร้องเพลงด้วยเราต้องมีปอดที่แข็งแรงนะออกกำลังกายทำให้ปอด
อืม
แข็งแรงขึ้นแน่ๆอยู่แล้วครับเราก็อยากจะแบบร้องเพลงได้ดีขึ้นด้วยก็อาจจะออกอาจจะออกมากขึ้นครับ
อืม ยังไงอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งหรือว่า
พูดแบบนั้นแหละครับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าครับ ถ้า <laughs> ทำได้ก็จะทำครับอยากทำ
แล้วอย่างอย่างเฮียเขาแบบว่าชวนออกบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอาทิตย์เลย มีครับเฮียชวนออกแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยไปเท่าไหร่
ก็คือเฮียชวนออกแต่เราไม่ออกตามเฮีย
เราไม่ค่อยไปเท่าไหร่ครับ
เออ อ่ะสุดท้ายเราให้ฝาก เอ็ม วี ตอนนี้ก็เจ็ดแสนแล้ว
ครับอุ๊ยอ๋อ ครับ ก็ ว้าวเจ็ดแสนแล้ว ครับ ก็ฝากน้องหมอนอิงหรือว่า Anything ด้วยนะครับ ก็เป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของผมเลย ก็ on air ไปแล้วนะครับ วันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็หวังว่าทุกคนจะกำลังฟังอยู่นะครับ ทุกคนก็สามารถฟังได้เลยทาง YouTube ดี เอ็ม ดี Music แล้วก็แพลตฟอร์ม Streaming ทุกๆ แพลตฟอร์มของทาง ดี เอ็ม ดี Music เลยครับ ฝากน้องหมอนอิงด้วยนะหวังว่าทุกคนจะชอบครับ
อ่ะลองให้พี่ฟังหน่อย
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ ทำได้ทั้งนั้นเธอเป็นเธอ ขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอ ไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคย เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกล แค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
เอ้ย พอมาก
ฉันไม่ใช่สูตรเสียงเธอเลยเนอะ
พอมาก
อะไร